เอ้ย
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยเฮ้ยมึงเอาบล็อกมาจากไหนอะ
เย่
เฮ้ย เฮ้ย
แน่นอนแน่นอน
เอาบล็อกมาจากไหนอะมึงเสกปะเนี่ย เฮ้ย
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 เสกไม่ได้เสกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเขามีบล็อกอะเฮ้ย
อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงอะไร <laughs> ทิ้งทำไม
Minecraft ไดโนเสาร์ใน part ที่สี่กันแล้ว เฮ้ยมึงมึงดูไอ้ตัวนี้ดิตัวใหญ่เบ้อเร่อเฮ้อเลย
ใช่ ว้าว
คือ
โหไหนใหญ่แล้วเนี่ย
ดูดิทุกคนมันกินอาหารไปเรื่อยๆนะตอนแรกมันอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบนี่แหละมันกิน auto ครับโดยที่เราไม่ต้องให้อาหารมันเลยเว้ย
เอ้ย ที่เอาเนื้อน่องไอ้เนื้อเน่าใส่อ่ะ
โคตร
เออเนี่ยให้มันกินนะให้มันกิน
เอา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 เนี่ยมึงเอาสิ่งแปลกปลอมให้ไดโนเสาร์กูแดกเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้บ้านของแมงดาก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ว้าว
หลังจากที่รออยู่ร้อยกว่าปีนะครับผมบ้านหลังนี้ก็เสร็จอย่างที่เราสม
<laughs> กว่าจะเสร็จ
หวังเอาไว้แล้วใช่อย่างที่เราหวังเอาไว้แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้บ้านที่แมงดาสร้างก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร นี่คือทำห้องตัวเองใช่ไหมเนี่ย
มา ไหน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 ในห้องตัวเองวะไหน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 ้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมโอ ห้องมันเดี๋ยวดิ
อ๋อเอ้ยมันรู้หน้าที่ป่ะพี่
เป็นไงเป็นไง เออนั่นแหละ
เออดีๆมึงอยู่หลังน้อยๆอะไรไปอ่ะ
ห้องคน ห้องคนใช้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่พี่ไปย้ายของให้พี่ไปย้ายของให้
<laughs> เออ
<chuckles> หวังดีแหละ
<laughs> เดี๋ยวของมันไม่มีให้ย้ายแล้วนะเอาเตียงพี่เอาเตียงเอาเตียงเอาเตียง
นี่เสียง
โอเค อันนี้
<chuckles>
หีบ อะไรวะ
เดี๋ยวนะมึงไม่เก็บอะไรหน่อยเหรอว่าในกล่องเลย <chuckles> แบบกล่องโล่งเลย <chuckles>
เอาฝนตกซะงั้นเดี๋ยวนะเรา
มันหันหน้าทำไม
สภาพอากาศเราปรับเสียงไว้ที่สามสิบพอนะทุกคนเพื่อให้มันเป็น feeling feeling ใช่มาเดี๋ยวเราจะมาทำการจัดของของบ้านใหม่กันนะทุกคนนะผมคิดว่าเราจะต้องจัดของกันนิดหน่อยกันแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยของเราก็ทำการย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่า
เออ นี่ นี่ เอ
part ก่อนพี่เวฟได้ทำการไปตะลุยข้างนอกใช่ไหมซึ่งตอนนี้เราได้หนังวัวมาแล้วหกสิบสี่อันเว้ยเราขาดแค่
อ ว้าว
เราขาดแค่อะไรวะ
อ้อย
อ้อยใช่เราขาดแค่อ้อยแล้วก็
อ้อยปะ อ้อยแล้วก็ obsidian ปะ
obsidian ใช่ obsidian กับอ้อยคือเราขาดสองอย่างเว้ยซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะออกไปเอาหินมาทำเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืม โอเค
มามาทำห้องวิจัย
ทำอะไรอ่ะ
ใช่
อ๋อเอาไปทำที่ enchant ก่อนเหรอ
เอ่อเอาหินแล้วก็ไปหาเพชรด้วยไง
อ๋อ
เออส่วนไอ้นี่เราปล่อยให้มันโตไปเว้ยเฮ้ยแมงดามาดิดิ เฮ้ยแรงงาน
ชุบชุบชุบ
แรงงานมานี่
โอเค
<laughs> กูต้องนี่ทุกวันนี้กูต้องเรียกแรงงานแล้วนะทุกคนนะโอเคมาเดี๋ยวเราเอาของไปทุกคนเราจะไปทำการใช้แรงงานเฮ้ยเดี๋ยวเราเจอฟอสซิลเท่าไหร่เราเอามาให้หมดเลยนะ
แรงงานต่างด้าว ฟอสซิลเหรออ๋อฟอสซิลเราต้องหามาเยอะเท่าที่ทำได้ว่างั้น
ใช่แมงดามานี่แมงดา เอาเอาเอาอาหารไปเอาอาหารไปเอาอาหารไป เอาเดี๋ยวกูว่าเรา craft เพิ่มเดี๋ยวทุกคนผมว่าแค่นี้ไม่น่าจะโอเคป่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์บ้านหลังนี้ออกแล้วเราก็จะเปลี่ยนกลายเป็นให้เขาเป็นสถานที่ที่เราเอาไว้ทำการฟักฟอสซิลแล้วมึงไปไหนเนี่ย
โอ้จะทำเป็นห้องวิจัยตรงนี้เลยว่างั้นเถอะ
มานี่ก่อน มาเอาอุปกรณ์นี่เนี่ย
ชึบชึบชึบ
เห็นไหม เออ อุปกรณ์มีให้เนี่ยป้าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเนี่ย
โอเคเรียบร้อยก็ obsidian
เดี๋ยวจะพาแมงดาไปทำการขุดแร่มาทุกคน ขุดแร่กูรู้ว่ามึงไม่มีท็อชแต่ไม่ต้องห่วงเอาไม้มาให้แล้ว
เออเอามันไปขุดแร่เลยเด้
ตามมาเดี๋ยวเราจะพาแมงดาคือคือสิ่งที่เราต้องการตัวนี้คือเขาเรียกว่าอะไรฟอสซิลเอ้ยขึ้นมาทำไม
ใช่ไอ้ยหนังวัวอยู่ไหนพี่ไปทำตัวชั้น
อยู่ใน อยู่ในนั้นแหละ
ฮะ
<laughs> ไม่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ๋อ
นี่แมงดา มาเน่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  เราจะขุดกันไปสองทางนะแมงดานะมึงขุดมึงขุดช่องนั้นแหละมึงขุดช่องนั้นแหละเอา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 นี่ไปเอาไม้ไป
เออ
เอาไว้ครับท็อต แอ เราจะทำการขุดคือสิ่งที่เราต้องการนะครับผมก็มีฟอสซิล
ใครหาเพชรได้คือเก่ง
มีทอง แล้วก็มีเหล็กมี diamond มีอะไรอีกวะ lapis ก็ต้องการนะ
ใช่เอาทุกอย่าง
redstone redstone ก็ต้องการคือกูต้องการหมดทุกอย่างครับผมยกเอาหินก็ต้องการ
ในน้ำเพชร
ใช่ เราจะมาทำการสร้างห้องแลบวิจัยเดี๋ยวนะพี่เฟรมมึง craft ตัว craft เหรอตัว
หนังวัวอยู่ไหนวะ
enchant เหรอ
ยัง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 แค่ถือเพชรเฉย
ได้ทำการก้าวหน้าอ๋อเขาถือเพชรว่ะทุกคน
ๆเออแน่นอน
เฮ้ยมึงไม่เคยได้เพชรเอ้ยเจอ redstone ว่ะ
เพชรมึงเนี่ยแหละ
redstone นี่เราเก็บไปไว้ด้วยก็ดีนะ
<laughs> ดิแล้วก็
เฮ้ยพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
หืม
ถ้าเกิดว่าพี่ว่างนะพี่ผมขออะไรหน่อยได้ไหม
ว่าไงว่าไง ขออะไรอ่ะ
พี่เอากูเจออะไรวะเนี่ยโอเค อือหือ
ขอยังขอยัง
เยอะซะเหลือเกิน ร่วงไปปะหนึ่ง
หนึ่ง
กูขอเคลียร์กันนี่ก่อน โอ้มันคือมาเกิดหลายแท้วะ เดี๋ยวเราจะขุดไปเรื่อยๆ แล้วแมงดามึงไปไห่นเนี่ยทำไมกูไม่เห็นชื่อมึงนั่นคะ
ที คราฟยังไงเนี่ย
มึงหล่นมาอีกแล้วอันนี้เราจะค่อยๆทุบไป เฮ้ยแมงดาอ๋อแมงดาขุดมาช้าอยู่แมงดาแมงดาแมงดายังมาไม่ถึงเฮ้ยมึงอย่ามุบมิบเพชรไว้คนเดียวนะเว้ย
เอ้ยมันมันจะหลอยเก็บเพชรไว้คนเดียวระวังดีๆคนเนี้ยมันร้าย
เออมึงขุดเจอมึงต้องมาแบ่งนะเว้ยมาแบ่งนะเว้ยเข้าใจว่าเพชรอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะได้ยินเสียง
มึงขุดเจอยี่สิบอันแบ่งเลยหนึ่งอันใช่ไหม
เออใช่มึงขุดเจอยี่สิบอันอ่ะ เดี๋ยวแบ่งหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ อุ้ย
<laughs> โคตรโคตรกดแรงต่างด้าว
โอ้โอ้พระเจ้าอุ้ยเดี๋ยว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 แมงดามึงมาช่องกูกูเจอเพชรแล้ว
เอ
มานี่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 
เฮ้ย จริงจัง
เราเจอเพชรพร้อมกับนู่น แมงดาเอาดาบไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไก่กูเอาเอาดาบไปเอาดาบโอ้ยโอ้โอ้เอาดาบเอาดาบเออเออดีมากดีมาก
ซื้อ แล้วก็
ดีมากดีมากไอ้สอง
อืม
จัดการเอ้ยแมงดาได้แบบพี่เฮ้ยมันได้แบบพี่
นี่ไอ้มันโหดขนาดได้เหรอ
เฮ้ยมันแข็งแกร่ง มันแข็งแกร่งเดี๋ยวช่วยโอ้แมงดาแมงดาโอ้ย
โอ้โห สักพักตายกูอะสักพักตาย
เฮ้ยเดี๋ยว มันวิ่งก่อนกูแล้วอ่ะเดี๋ยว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 
เฮ้ยมึงทิ้งเจ้านายอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาที่มึงมีดาบนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรแล้ว อะไร
เออคนเดือด
โอ้ยชิบหายวิ่งก่อนกูอีก เออ จัดการ
เออเอาเด้ นี่เสร็จแล้วก็
เออโอ้พระเจ้า ดีมากขึ้นไปสำรวจมีแร่อะไรเราจะยึดมันมาให้หมดโอ้โหนี่กูเสี่ยงชีวิตเพื่อ diamond เม็ดเดียว
มันมีเม็ดเดียวเหรอ
โอ้ holy shit
ใจจัด
อะไรวะเนี่ยจะกูเจอมันอีกแล้ว
จุบจุบจุบ
เดี๋ยวนะทุกคนผมว่าเราจะต้อง craft ดาบประจำตัวกูแล้วเป็นงนะดาบไอ้โล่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 ดาบ
พอไหม ใช่สามสิบ
โอเค มา มึงมา ให้โอ๊ย โอ๊ยกินก่อน
ตอนนี้โต๊ะเอนชานเราก็เสร็จแล้วนะ
อะไรนะ
โต๊ะเอนชานเราเสร็จละ
ได้สามสิบไหม
สามสิบ
เย้ยโอเคมาทุกคน
แต่ตอนนี้มีสิบเจ็ด
ตอนนี้เรามีอะไรสิบเจ็ดวะอุ้ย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 
เลเวล
จุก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 แล้วจุกแล้วจุกแล้ว ระเบิดเลยตุ้มไม่เป็นไร
ก็
พี่ไม่เป็นไรอยู่แล้วน้องตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย
ข่าวดีว่าหนังวัวหมดแล้ว
เราจะเจอ diamond ไหมอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเหมือนจะเจอ monster อยู่ไกลๆ
นี่ เอาอาหารให้วัวก่อนดีกว่า
เฮ้ยแมงดาเฮ้ยเดี๋ยว Help me แมงดา
มานี่
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
เฮ้ยมึงช่วยมันหน่อยดิ
แมงดา ช่วยหน่อย
ตายเอ้ยดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงไปดึง แมงดาแล้วเข้าช่วยกูทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมึงระวังข้างหลังอุ้ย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  เอ๊ะ แล้วจับป้า อะไรอะไรแล้ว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 อุ้ยอุ้ยไกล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 อุ้ย อืมไม่เป็นไรหรอกแมงดาช่วยกูด้วยกูจะตายแล้วเร็วเลือดกูเหลือครึ่งเดียวอุ้ยปุ๊บ ขามันขามัน เออเออเอออีกทีเดียว
สามตัวโอเค
ปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อน ทีเดียว
ไอ้ซอมบี้เกิดอีกแล้ว
ทีเดียวเออเอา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 แร่ไปเอาแร่ไป เราจะแล้วทำไมน้ำนี่มันมีเยอะแท้วะ ฮะทำไมรู้สึกว่าน้ำในถ้ำนี่มึงมีเยอะไปผิดปกติปะเนี่ย
ไอ้หลับที่บ้านเราไม่มีเหรอ
เอาดีไอแมงดามโยนเล่นอยู่เลย
เอานี่จะละโอเค
นี่ทุกคนเราจะขึ้นไปทำการปิดน้ำนะครับซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง มันก็อาจจะขึ้นไป ยากลำบากเออกูจะขึ้นมาถึงโอ้พระเจ้า ไปเอ้ย อ๋อเสียงระเบิดแมงดา <laughs> เฮ้ยอย่าตายด้วย เดี๋ยวเราจะเอาแร่เอ้ยเดี๋ยวเจอฟอสซิลแล้วอ๋อเราจะเอาฟอสซิลไปนะครับซึ่งเราต้องการไดโนเสาร์ตัวใหม่ซึ่งไดโนเสาร์ตัวล่าสุดที่เราเลี้ยงไว้อะเราก็ยังไม่ได้ทำคอกดีๆให้มันเลยนะ
เฮ้ย เวฟนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
อะไรวะพี่
เออ ไอเนี่ยของพี่เป็นภาษาไทยใช่ป่ะแต่มันมัน enchant ในภาษาอังกฤษอะ
อุ้ย เอนภาษาไทยแต่ enchant เป็นภาษาอังกฤษอุ้ย โอ้วกูโดนพิษกูตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ตายหรอกทุกคน เราอยู่รอด
คนนี้มันคืออะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้โอเค
เนี่ย ในภาษาอังกฤษอ่ะคือกูเล่นภาษาไทยแต่มันมัน enchant ได้ภาษาอังกฤษ
เอออันนี้ไม่รู้ว่ะเฮ้ยแมงดาเอาฟอสซิลไปให้หมดนะเว้ยเราเจอฟอสซิลที่ไหนเราจะเน้นฟอสซิลแล้วทำไม เวฟเวฟ เวฟ มีตัวอะไรโผล่มาตอนนี้กูทำไงเนี่ย
เออเวฟ
เวฟตอนไหนมึงจะหมดเนี่ยโอ้สิบเจ็ดวิ
ตายเลยครับรออะไร
มีตัวอะไรไหม ผมบอกว่า
อืม
จะไม่มีตัวอะไรแถวนี้เนาะ ไม่มีลงมาข้างบนนะ อันนี้เราทิ้งครับนี้เราทิ้งอุ้ยกูตกใจหมดเลย เอ่ออย่าดิ้นอีกนี่ก็ดิ้นจังเลย เอ่ออันนี้ทิ้ง ทิ้งโอเค
อืม
ขอโซยกินก่อน รู้สึก
ชึบชึบ
เออ มาได้มา ขอหน่อยได้ไอ้คำว่าถ่านเนี่ย ผมต้องการไอ้คำว่าถ่าน่มากๆเลยนะตอนนี้เอาถ่านไปฮะเดี๋ยวเราจะต้องคราฟเป็นท็อตโอเค
เย นี่เรามีเนื้อ
ไปเดี๋ยวขอเอาใส่ไปอย่างนี้ได้ไหม ไปเออกูรู้สึกว่าไปอย่างนี้ดู ดูดีกว่า นะผมจำได้ว่ามันน่าจะมี
อืม
ว้าวเดซอมบี้
<laughs>
เราขอเอาอุ้ย ข้างบนมีป่ะ อุ้ยครับ เกลียดเวลาไอ้บล็อกนี่มันมักไปอยู่ข้างบนฝ้าเพดานเนี่ย คือมันมักไปอยู่ฝ้าเพดานของเหมืองเนี่ยเกลียดเกลียด
เอก็
ทิ้งไหม พี่เฟรมตอนนี้พี่ทำอะไรอะพี่
อืมพี่ enchant ของ
เออเดี๋ยวมึงสบายใจจังวะ
แน่นอน
เดี๋ยวกูกับแมงดามาเสี่ยงตายหาฟอสซิล เออมึงนั่งค่ะเอ่อ enchant ของ
แต่ enchant ของเพื่อเอาไปใช้ไงโอ้
โอ้ยบ้าเอ้ยทำไมเจ้าเป็นคนจังซี่นี่
<laughs>
โอ้โธ
เออเดี๋ยวเราไปขุดช่วยไม่ต้องห่วง
เราต้องการคนกองกำลังในการขุดเอ้าหมดแล้ววะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันมีน้อยจังวะ
ขุดทางทางไปทางขวาให้แล้วกัน
เฮ้ยแมงดาแมงดาเหล็กเราก็เอานะเว้ย เหล็กเราก็เอาไอ้ถ่านเราก็เอาถ่านมาได้เลเวลด้วยนะเออเราจะเอาถ่านกลับบ้านนะครับเพราะว่าถ่านนี่ค่อนข้างที่จะได้เลเวลค่อนข้างที่ดีใช่แต่ว่าถ้าเราอยากได้ดีแล้วไปนรก
เออเอาทุกอย่าง ใช่
เดี๋ยวขอกินก่อน ตรงนี้มี
เห็นเลเวลนะ
ใช่ก็ไปเอาค้วอตไง
โอ
นี่เราเจอแล้ว
เออว่ะใช่ใช่ใช่
เราเราเจอโจทย์แล้วแหละแป๊บนึง อุ้ย
เจอละ
โอ้โหสองอันสองอัน อาเฮ้ยตอนนี้ผมได้ฟอสซิลที่เป็นหน้าฟอสซิลอะประมาณ
ได้เพชรแล้วเหร่อ
หกอันแล้วอุ้ย อะไรแล้ว
ว้าว
ไม่ใช่หกอันเลยสิบอัน เราจะขุดไปเนี่ยเห็นไหมสิบเอ็ดเห็นว่าพี่เฟรม
ว้าว
รอบนั้นมึงหาได้เท่าไหร่วะ
อ่ะได้เท่าไหร่วะสามสิบอัน
สามสิบอันไปทุกคนหาโชว์มันดิ
เออ
มันจะหายากหาเย็นอะไรกันแค่ไอ้
เออจัดดิ โอ้ยหาโคตรยาก
<laughs> ทำไมกูเจอ แบบพูดปุ๊บกูได้แต่ กูได้แต่กระดูกไอ้บ้าเอ้ย
ดีอ่ะนี่ไงกูบอกแล้วมันได้กระดูกเยอะกระดูกมันได้เป็นหกกับสี่อันอะ
เอ้ย มาทุกคนเราจะเอาเหล็กพวกนี้กลับบ้านนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมเยอะแยะซึ่งในตอนนี้เราก็เต็มตัวเฮ้ยพี่เฟรมพี่ขุดหินให้หน่อยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องการหินเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปสร้างเป็นห้องแลบวิจัยใช่เราจะทำห้องวิจัยสำหรับไดโนเสาร์โดยเฉพาะแล้วกูก็เอา
เออคนเดียวคนเดียว ว้าว
เอาเอาเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวกู <laughs> ไปลงแบกอะไอ้แมงดาด้วยไปโคตรลึกเลยไปเออเดินมาเรื่อยๆกูขึ้นมาบนพื้นโลก
อืม
ว้าวเรากลับ
เป็นไง ที่เดิม
เรากลับขึ้นมาใกล้บ้านด้วย เรากลับคือมองเห็นบ้านแหละเฮ้ย
โอ้ยจบแล้ว
มึงอะไรเนี่ยยุ่งกับกู ยาระเบิด ไอ้ยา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  เราจะยังไม่ทำการขึ้นไปนะครับเราจะทำการลงไปต่อเราจะไม่เอาของไปแค่นี้แน่นอนใช่เราต้องการเอาของไปให้มันมากกว่านี้ซึ่งเราจะหาฟอสซิลประมาณผมตีว่าเราต้องการฟอสซิลประมาณสักกองหนึ่งอ่ะก็น่าจะได้ไดโนเสาร์อยู่นะ
เป็นกองเลยเหรอ
เออกองหนึ่ง
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวเหล็กค่อยมาขุดดีกว่ารู้สึกว่าปล่อยวางเหล็กไปก่อน <laughs> ตอนนี้ผมต้องการฟอสซิลที่สุด มีตัวอะไรวะ
ชุบชุบชุบฟอสซิลในกล่องก็มีอยู่นะพี่ไปใส่ไว้ในกล่องละ
โอ้ โอ้ย
อืม
อะไร โอเคนี่เราจะเอาไปอุ้ย อุ้ย อุ้ยหล่นลงไปข้างล่างแล้ว
ชุบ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 
อันนี้อุ้ย drop แล้วอีกหนึ่งอันอ่าอันนี้ drop ไหม drop อุ้ยไม่ drop ว่ะ อ่ะโถไอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นฟอสซิลของอะไรเดี๋ยวเราต้องลองเอาไปล้างดูทุกคนมันจะมีฟอสซิลของพืช แล้วก็มีฟอสซิลของไดโนเสาร์แล้วก็ฟอสซิลของปลาแต่ว่าไอ้เจ้าฟอสซิลปลาเนี่ย
อืม อ๋อ
ผมว่ามันเราค่อยฟักทีหลังดีกว่า เออตอนนี้เราปล่อย
ไอ้พวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะเขาต้องหาไอ้ที่แหล่งน้ำให้มันอยู่ด้วยใช่ปะ
ใช่ อุ้ย อันนี้ทิ้งไม่ต้องการ หวัดดีเพื่อนนายไปอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว เรารีบหนีดีกว่าให้ตายเถอะแบรนอุ้ยข้างล่างกูก็มาเจอข้างบนกูก็เจอ ระเบิดเก่งเจอทางตันแล้วเจอ skeleton ในตัวหนึ่ง
ชุบชุบชุบ
อะไรล่ะลูกโอเค เฮ้ยแมงดาไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว
แมงดาหายไปจาก
เดี๋ยว แมงแมงดากู
map
warp แล้วเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือตั้งใจขุดกับมึงหลับใช่
<laughs> แมงดาออกจาก map แล้วมั้งเนี่ย มึงนิ่งเลยก็ว่าแหละนิ่งแน่ๆคนเนี้ย
เออ มึงนิ่งปะเนี่ยไม่ใช่หรอกพวกกูสองคนขุดอยู่ได้นะ
นิ่งเป็นหลับ
อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้เรามี
เออ
กูมีเหมืองเอ้ยเหมืองข้างล่างบ้านเราค่อนข้างที่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เราจะขุดไปครับเราต้องการเป้าหมายของเราก็คือ หกสิบสี่อัน ใช่ผมจะขุดพยายามให้มันได้หกสิบสี่อันซึ่งเราก็มาเจอคลิป
จะได้ถึงแล้ววะ
อุ้ยมึงอยู่กันเป็นบอยแบนด์เลย ไม่ได้แดกไม่ได้แดก อะไรอะครับ มีไหม มีไหมแถวนี้ที่เราต้องการพี่เฟรมตอนนี้พี่ทำอะไรอะพี่
เฮ้ยพี่เจอเพชรแล้ว
มึงหาเพชรเลยเหรอโอ้ย
เออเนี่ยเจอหนึ่งเม็ด
โอ้
โอ้โห
โอ้
โชคดีจริงๆเลย
ว้าวว้าว
โชคดีจริงเลยได้ตั้งสองเม็ดเนี่ย
มึง เยอะแถววะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนอาวุธอ๋อมันยิงกันเอง อะไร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 ไอ้พวกไม่สามัคคี
ชบชบ
แบม เรียบร้อยตายทั้งห้องนะทุกคน ตายทั้งห้องเราก็จะมานั่งขุดเอา
เข้าไปเข้าไป
ฟอสซิลกลับบ้านง่ายๆ เดี๋ยวนะ อุ้ยเหล็กมันเยอะมากเลยนะในเหมืองเนี่ยกูอยากจะมี pickaxe เพชร กูเจอไอ้แก้วทำไม
นี่อะไรอ่ะ
ทำไม monster มันเยอะจังวะกูรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันเป็นอะไรที่เยอะมากๆอ่ะ
ดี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 
อย่าใจเย็น กูเจ็บรู้ไหมโอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจบแล้วไม่มีอะไรเลย
เราจะเอาเฮ้ยขุดฟอสซิลได้เลเวลวะ เฮ้ยเราเหมือนจะเจอชื่อแมงดาอยู่ไกลๆแต่เราปล่อยแมงดาไปก่อนนะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราจะไปตามล่าหา item ที่เรา กูเจออีกแก มึงเกิดเยอะแท้วะ อะไรแล้วอุ้ยตูม เฮ้ยกะ เรียบร้อยตายยัน skeleton ตะ
อืม
โอ้ย พี่เฟรม กูว่านะเว้ย
หืม
ไอหมดเวลากับ
ว่าไง
เนี่ยกูว่ากูหมดเวลาไปกับไอตี monster เยอะมากเลยเว้ยพี่อุ้ย
มึงไม่ขุดเหรอครับพี่
คือ กูไปได้นิดเดียวก็เจอ
monster เกิดเหรอ
ไปได้นิดเดียวมันก็นั่นไง มันจะมีเสียงอยู่ใกล้
ชึบชึบชึบ
นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> แมงดาอยู่ในสถานการณ์เดียวกูเลย เสียงน่ะเจอกันนะโอ้โหมึงเกิด infinity มากเลยผมพูดเลยนะอ๋อ
มี spawn ตรงนั้นเปล่า
อ๋อ มี spawner ว่ะ
มีเหรอ
spawner skeleton ว่ะ โอ
โอ้โห
้ โว้ มีอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวจะเพิ่งฆ่ามันนะอย่าเพิ่งฆ่ามัน
โอ้มีอันมาสามอัน
โอ้ดีดีดี
อันมาสามอันแอปเปิลทองอันหนึ่ง แล้วก็มีใยแมงมุมโคตรเยอะดินปืนโคตรเยอะ โอ้แล้วก็มีทางน้ำแต่ทางน้ำเราจะไม่เอาไปเราไม่รู้จะเอาทางน้ำไปทำไม
จัดมาจัดมาจัดมา
งั้นเราจะปล่อยตรงนี้ไว้อย่างนี้แหละทุกคน
ชึบชึบ
เราจะกลับขึ้นไป สวัสดีซอมบี้
โอ้ดีเสียงละวา
ซอมบี้กูมาแล้วซอมบี้กูมาแล้วเพื่อน บัดดีเพื่อนนี่แล้วอันนี้แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว เกะกะอยู่เรื่อยเลยเชียเดี๋ยวนะ เอ่อโอ้โหนี่ไม้กูจะหมดตัวอยู่แล้วเนี่ยกูยังไม่เจออะไรดีๆเลยนะเนี่ย
อืม
โอเค ตอนนี้เราได้มาเป็น
เอาลาเพชรไปสักหน่อยกันแล้วกัน
<laughs> เนี่ยกูได้ <laughs> กูได้อยู่สิบสี่อันไอ้บ้าเอ้ย
กูบอกแล้วปัญหายาก
มันหาไม่ยากไม่พี่แต่กูเจอแต่ monster เนี่ย
หายาก
มันหา easy มากเลยตรงตรงนี้ก็มีเอากูขุดไปแล้วนี่หว่า อะโถเอ้ยขอไม่เจอ monster หน่อยเนี่ยเห็นไหม อยู่อย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ
อื
แล้ว
ม
เฮ้เหมือนจะมีคนมาแย่ง <laughs> เมื่อกี้กูเห็นนะวิ่งมาแล้วก็เลี้ยวไปในซอย นี่เห็นไหมเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยเห็นไหมมันมันหาไม่ยากเว้ยแต่ว่า มันมีมอนมากวนเราเยอะมันทำให้เราเสียเวลาในการตีมอนน่ะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็อยู่เต็มแล้วเนี่ยนี่เราปิดไว้
อืม แต่ละวันนี้มีเพชรเลยแฮะ
อันนี้ก็น้ำก็ปิดไว้ เราจะค่อยๆ save save ตัวเองไปนะฮะซึ่งถ้าเราตายตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่จบเฮมากๆโอ
แย่มาก
้ โอ้ โอเคไปแค่นี้ผมว่าเราก็ easy แล้วเดี๋ยวนะตรงนี้มีข้างบน ลืมบนหัว สิบเจ็ด เฮ้ยจะโอเค
ขุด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 
ดูดิ มีหนึ่งมีสอง มีตรงไหนนี่มีตรงนี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตูมเป็นโกโก้คันเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมโอ้ยไม่โดนซอมบี้โอเค เราจะเอาเฉพาะอ่า
ข้างบนนี้มีอะไรไหม
นี่เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายดายมากแต่ทำไมกูรู้สึกว่ามัน ไม่ drop เลยว่าพี่เฟรม
อะไรไม่ drop
กู กูได้แบบอะไรวะเนี่ยกระดูกมาสามสิบหกอันแล้วในตัวเนี่ยตอนเนี้ย
บอกแล้ว บอกแล้วมันกาก
โคตรจะเยอะ
เพราะของมัน drop น้อย drop ของมัน drop ยาก
อุ้ยบ้าเอ้ย แล้วแบบเจอแบบ อะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย monster ก็เยอะเอากูตายกูตายวันนี้แหละเอา Enderman สองแมงมุมหนึ่ง creeper หนึ่ง skeleton หนึ่ง ว้าว skele อ๋อ skeleton สองแล้วก็ได้อุ้ยเกือบโดนแน่ อะไรแล้ว อะไรแล้วอะไรแล้ว
มา
เรียบร้อย ไป เราจะ
มา
ไม่มีตัวมานะ
อืม
<laughs> มันลงเหมืองอย่างนี้ผมว่าเราต้องเอาชุดเกราะมาทั้งตัวเว้ยคือเราจะต้องจัดเต็กจัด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 หนักจัดเต็มมากๆใช่
อู้ ใช่
เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า monster มันค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ผมแนะนำว่าเราควรที่จะ ไปทำของ enchant ทั้งตัวก่อน เพราะว่าตอนนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีของ enchant แล้วก็ไอ้พวก monster พวกนี้มันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยนะ มันก็จะกลายเป็น monster โง่ๆแล้วแบบเราเจอเหล็กอะเยอะมากเลยเว้ยแต่ผมขุดเหล็กไปไม่ได้มันขุดช้า
ชุบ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 
งั้นเราจะพยายามเอา
โอ้โหขุดช้าก็ไม่ขุดโดโด
เออมันขี้เกียจ
เออ
เออ ดูดิ คือเราไปทางเนี้ยดูดิ creeper หนึ่ง ให้ creeper ระเบิดเอ็นอีจุปะจ้า อุ้ยไม่ตายเว้ยเดี๋ยว
ตายซะ
ไม่ตาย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 เหรอ เออตายยากนี่ไงตรงนี้ก็มีอีกแล้วเนี่ย เห็นไหม การหาแร่วิ่งหาแป๊บเดียว
ไม่
แต่มึงจะเจอตัวกวนแค่นั้นเอง นี่เห็นไหมมี หนึ่งจุดสอง จุด easy เอ้ยมันมีฟอสซิลที่
อืม
drop อ่าไดโนเสาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ มันจะเป็นสีส้มๆอ่ะ เป็นกลมๆสีส้มๆหน่อย มันจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก
นี่เราจะเก็บไหม เราจะอุ้ย
ไม้พี่หมดให้ตายเถอะ
เฮ้ย ไม้หมดกลับบ้านนะเว้ย เราจะไม่ยอมกลับจนกว่าเราจะได้เท่าพี่เฟรมก่อนทุกคน
พี่เจอสปันซอมบี้
ตอนแรกผมคิดว่าเราจะเอาไปหกสิบสี่อัน
เจอสปันซอมบี้
ใช่ แต่ตอนนี้กู กูอยากได้แค่สามสิบสอง กูว่าว่าเยอะแล้ว
เออ
สามสิบสองนี่โคตรเยอะแล้วนะ
เออ กูบอกแล้วมันหายากมึงไม่เชื่อเห็นไหมน่ะคุณไม่เชื่อไง
อันนี้ต่อไป ขอ ขอมี pickaxe พี่ ขอมี pickaxe ที่มันขุดเร็วกว่านี้ อันนี้สามสิบสองไม่ใช่สามสิบสองนี่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้ว เหลืออีกไม่กี่จุด เราน่าจะไปฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมเจอแก แล้วก็เจอ ซอมบี้สาม แมงมุมหนึ่ง กูอยากจะรู้มีร้านค้าแถวนี้เลยไงเนี่ยมึงมาช้อปปิ้งอะไรขนาดนี้
เช
โอ้ย อะไรเล่า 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 มาสิเพื่อน อย่ามายุ่งกับเรานะ แล้วก็ อ๋อ creeper อีกหนึ่งว่ะ ตูม มันเป็นการใช้ pickaxe ไม่ใช่ pickaxe เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้โล่ที่คุ้มค่ามากครับผม ระเบิดทุกๆสองวิ
อืม
อะโถเอ้ย เฮ้ยพี่เฟรม
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
คือถ้าเราขุดไปอย่างนี้นะเว้ย แล้วเราได้แบบว่าแต่กระดูกกระดูกกระดูกอะเออ
ทำไมอ่ะ
บ้านเรารวยกระดูกเลยนะเว้ย คือตอนเนี้ยบ้านเรากระดูกน่าจะเยอะมากแล้ว ไอ้พวกพืชอะ
โอ้โหเต็มบ้านนะครับกระดูกจริงๆ
ไอ้พวกผัก
เต็มบ้าน
เออ เราสามารถทำให้ไดโนเสาร์ได้ง่ายมากเลยนะ
ใช่ไอตัวสองกินพืชอ่ะ
เออไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้เราสามารถเลี้ยงมันได้แบบ easy นะมากเลยนะทุกคนนะ คือ
มันมันไม่ขาดแคลนอาหารครับทุกคน
คือทำไมกูเจอชื่อแมงดาอยู่บนหัวเนี่ย เฮ้ย เอาแตก เฮ้ยแมงดาเฮ้ยอยู่บนหัวก็แต่มาเหิงมาเลย นี่เราได้สามสิบอันแล้วทุกคน สามสิบอันแล้ว สามสิบเอ็ดอันแล้ว
ทิ้งกาเวลไปแล้วก็กลับบ้านซะ
สามสิบเอ็ดอันแล้ว กูเก็บก่อน อะไร อะไร อะไรครับ อะไรครับ คิดจะปล้นของผมเหรอครับ อะไรครับ
อืม
อะไรครับคุณอะโด ไป เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ขึ้นไปด้วยฮะ
มีไหมมีไหมไม่มี
ฮึบ
ชึบ
อ่าหมดแล้ว ไป สามสิบสองอัน กูกลับบ้าน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกเสียดายตรงเนี้ย ขอกลับไปด้วย
ปันดีกา
สามสิบสามไหม โอเค ไม่สามสาม โอ้ เยี่ยมเลย เห็นไหม ตรงนี้ก็มีแก สามสิบสามไหม สามสิบสามแล้ว สามสิบสี่ สามสิบห้า เอ็มโอเค สามสิบหก เห็นไหม บอกแล้วมัน easy มาก สามสิบหกแล้วทุกคน
เฮ้ยคิดไปเองว่า
สามสิบหก เฮ้ยอเลสเดนี่ไง
ชึบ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 
สามสิบเจ็ดป่ะเนี่ย โอ้ไม่สามสิบเจ็ดว่ะ
กลับบ้านดีกว่า
นั่นทำไม
เฮ้ยพี่กลับบ้านแล้วนะ
รู้สึก เฮ้ย กลับเร็วจังวะ เดี๋ยวนะ
พี่ท็อตหมด
พี่
หืม
ปัญหากูคือทางกลับบ้านตรงไหนวะเนี่ย
คืออะไรอ้าว
เดี๋ยว ทำไม เหมือนฉันจะหลงหลงทางนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยว
ว้าว เนียนเลย
กูกลับบ้านยังไงเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์ได้เยอะเดี๋ยวนะเขาบอกว่าทางตรงคือทางที่ดีที่สุดทุกคน
<chuckles>
เราจะพยายามขึ้นไปข้างบนในการใช้ทางตรงนะใช่มันก็อาจจะดูแบบ
ทางดิ่งขึ้น
มืดๆหน่อยนะในการที่เราจะขึ้นไปทางตรงเดี๋ยวนะผมเอาพลั่วมาปะวะพลั่วไม่มีแล้วไปเจอชั้นหินไอ้ชั้นดินแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเกะกะ
วู้
ไปเว้ยเรื่อยๆเว้ย
เจ้าของแรว่ะทุกคน
พี่เฟรม
เจ้าของแรเว็บ
ขอพี่ เจออะไรวะ
เอ่อ นี่ไง
มันคืออะไรอ่ะแป๊บ
ไม่รู้
กูขอ search ก่อน
ไม่รู้
W I N N เอ้ากูไม่เห็นมีเลยมันคืออะไรมันคือบานประตูเหรอ
มันเป็น
<laughs>
<chuckles> ก็ถึงบอกมันเป็นคล้ายๆด้วงอ่ะ
โอ้อ่าเป็นด้วงสีส้มๆ
อ่าฮะ
อ่า item นี้ผมจำได้ว่ามันสำคัญอยู่นะพี่มันสำคัญพอสมควรเลยแหละถ้าจำไม่ผิด
สีแดงๆเหลืองๆ
item อันนี้นะทุกคนน่าจะเป็นอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู
หายแล้วกูกลับบ้านไงเนี่ย
item ด้วงเนี่ยน่าจะสามารถไปฟิวชั่นกับอาวุธของเราได้ใช่ปะใช่ปะ
ไม่รู้ <chuckles> ไม่รู้อย่าถามไม่รู้
เนี่ยเห็นไหม คือพี่ได้เหมือนเหมือนเหมือนเห็บหมาปะ
เออคล้ายเห็บหมา
พี่เอาไอเห็บหมาน่ะไปฟิวชั่นกับ pickaxe หรืออะไรของพี่ก็ได้ไว้หนึ่งอันแล้วมันจะแปลงร่าง
อ๋อ
เออคือมึงจะได้ของที่มัน
ลองดูลองดู
damage แรงขึ้นอ่ะเหมือนกับอ่าหินหินดำในนรกเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหกอ่ะ
อ๋อ
เออคือ damage มันจะแรงขึ้น
เดี๋ยวพี่เอาไปใส่เสื้อดีกว่า
เดี๋ยวมันไม่มีเสื้อนะ
เอาเหรอ เอา
ใช่มันจะมีมากสุดก็แค่อ่าพวกอุปกรณ์ดาบเอย
อ๋อ
pickaxe เอยขวานเอยพรวนดินอะไรอย่างเงี้ยใช่มันจะมันจะได้สูงสุดแค่นั้นเว้ยพี่มันจะไม่มีไปต่อแล้ว
ดูดิ งี้นี่เอง เสียจุยว่ะไอ้นี่ไง
แล้วเราก็มาถึงข้างบนแล้วนะทุกคนนะมีไหมเสื้อเสื้อไม่มี
ไม่มีไม่มี มีแต่ไอ้นี่
เออเสื้อไม่มีเสื้อไม่มีผมจำได้อยู่
pickaxe ไม่ใส่ดาบดีกว่าดาบ
อ้าวมึงอยู่ไหนวะเนี่ยเอาหนึ่งไงบ้านเฮ้ยเดี๋ยวทำไมแมงดามันขึ้นมาก่อนกูวะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกูจำได้ว่ากูกลับบ้านก่อนไม่ใช่เหรอทำไมมาก่อนกูได้วะเนี่ยทุกคนบ้าเอ้ยแมงดามึงนี่
damage เก้า ดาบเป็น damage <chuckles> ใส่ pickaxe ก็ไม่คุ้ม
เนียนนะมึงเนี่ยอุ้ยตัวอะไรยิงช่างมันนะทุกคนเราจะไม่สนใจตัวอะไรที่มันยิงแล้วก็เอ้ยพี่เอาไอ้นี่ไว้ไหนอะ
หืม
เครื่องล้างฟอสซิล
อ่า อยู่ในบ้านชั้นสอง
อ้า
เฮ้ยแมงดาดูข้างบนดิ
ว
<chuckles> ดูบนบ้านดิ <chuckles> เรียก creeper เลยเหรอเนี่ย
เราจะมาทำการ ล้างฟอสซิลนะทุกคนนะโดยการใช้ไอ้นี่เข้าไปครับผมเดี๋ยวผมจะล้างไปสักสามสิบหกอันก่อนว่ามันสิได้อะไรบ้างแล้วก็
เออ
item ที่เราไม่จำเป็นเราก็จะทิ้งทิ้งมันไปนะครับอันนี้ทิ้งแล้วกันเนาะอันนี้เยอะชิบหายอันนี้เก็บไปมันมีแต่อันจำเป็นน่ะงั้นเราเก็บไว้ก่อนก็ได้โอ้ยไอหีบเต็มนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเนี่ยขยะล้วนๆ
อืม นั่นนั่นล้างล้างยังไง ล้างยังไงฟอสซิลอ่ะ
<laughs> นี่ไงคือเราฟอสซิลเข้าไปอยู่ในเครื่องเออพี่
โอ้ จึ๊บ
มันได้ยินเสียงชาร์จแมงดามึงทำอะไร
จึ๊บจึ๊บ ข้างบนหัวเรา บนหัวเราบนหัวเรา
แมงดา มึงอย่าทำตุ้มนะ บ้านมึงสร้างเป็นรูเลยนะนี่เห็นไหมมันจะได้เป็นฟอสซิลอันนี้น่าจะเป็นปลาเปล่าวะ นี่ผมไม่แน่ใจนะพี่มันน่าจะเป็นปลาแล้วเราก็จะได้ทรายมาจำนวนหนึ่งแล้วก็จะได้ผงกระดูกมาอีกแล้วนะฮะซึ่งบ้านเราจะเฟ้อผงกระดูกมากใช่คือตอนนี้กูเป็นมหาเศรษฐีการทำปุ๋ยได้เลยอ่ะอุ้ย
โอ้ ที่บ้านเรามีทองไหม จุบจุบ สุดยอด
อ๋อไอ้บ้าไอ้ตกใจนึกว่าตัวใหม่ อ่าโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่เวฟก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว
เฮ้ย
part หน้าเนี่ยเราจะมาทำการฟักไข่ไดโนเสาร์นะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอาหารเห็นไหมหลอดอาหารของเขาเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องให้อาหารเขาแม้แต่ครั้งเดียวเฮ้ย
ใช่ครับ ว้าว
เดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมว่าเราจะหาอุปกรณ์ไว้ทำกรงให้เขาใหม่ด้วย ใช่
ว้าว
เพราะว่ากรงอันนี้มันเล็กไป เออ
ว้าว
มัน เอ้ยแมงดามันเข้า
เฮ้ยเป็นไง
อะไรวะ เย้ยเออนี่แหละมันคือดาบเอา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 เฮ้ยแมงดาแมงดาแมงดาเอาปะ
ดาบเท่ ไอ้เหี้ยเอ้ ย เทสเทส
มึงมึงอยากได้ปะแมงดาอยากได้ปะแมงดา
เทสเทส เทสเฮ้ยใจเย็นดิเทสเทสเทส
อยากได้แมงดา แมงดามึงอยากได้ปะแมงดาแมงดา
เฮ้ยไม่มีอะไรบริจาคให้เลยเลย
แมงดา เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตายเลยเลย โอ้แม่งน่าตาย
แมงดา โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกัน
โอ้รวยเลย
เฮ้ยพี่
โอ้เก็บเก็บของฮะ
พี่ กูไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามันนะเว้ยกูฟันทีเดียวมันตายเฉยเลยอะ
ตายเอง